สวัสดีเราพี่น้องทุกคนที่ดูอยู่ วันนี้เราจะมาทำการใช้ผลแมกมาหรือก็คือผลลาวา โดยเราเนี่ยจะเอามันไปล่าค่าหัว พร้อมกับหมัดก๊อตแล้วก็โพ วี สอง สำหรับคลิปรีวิวเนี่ยผมก็เคยทำไปแล้วนะ แต่ว่าเอาอีกสักครั้งแล้วกัน เอาแบบเร็วๆรวดๆนะครับ skill แรก Magma Shower skill ที่ damage แรงที่สุดใน Blox Fruits skill ที่สอง Volcanic Assault ปิ้ว skill ที่สามหมาป่าแมกมาตูม skill ที่สี่ Volcanic Storm ปิ้วและ skill สุดท้าย คีอสูรและนี่ก็คือผลที่เราจะเอาไปล่าค่าหัวกัน ส่วนเรื่อง combo ก็ประมาณนี้ อืม อืม อ่ะ ประมาณนี้นะ combo โอเคเนาะ ไป ไม่ต้องรอช้า ไปลุยกันเลย หยุดตี อืม อ่ะทุกคน คือผมเนี่ยเพิ่งได้ title อันใหม่มานะ คืออันนี้ The Master กับ Unbreakable Will เอ่อ นี่นี่นี่แล้วนี้ด้วย Beyond the Sea คืออันเนี้ยผมได้มาจากการที่ผม Mastery ของผลแมกมาตันนะ ผมได้มาสามอันพร้อมกันเลย แต่ว่าสีเป็นสีขาวนะ ดังนั้นผมไม่เอาอะ ผมจะใช้อันนี้ นี่ Night Walker ของเผ่ากูล วี สี่ นะทุกคน เฮ้ย ตรงนู้นมีคนอยู่ ตรงนู้นมีคนอยู่ โอ้ย วิ่งช้าจังเลย มา ตีบอสอยู่แน่เลยอะอ่า อาจารย์เอ เรามาแล้ว โอ้ กำลังฟัดกับบอส อืม ผลแสงด้วย แกคือคิซารุใช่ไหม ฉันคือฟิกเกอร์อินุ ผู้สืบทอดผลจาก akainu โดน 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 อยู่ไหนแล้ว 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 อืม โดน โอ้ย ผมจะ suspicious kill หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าผม อ่า เอ้ย สวย เรียบร้อย ขอบคุณมากบอส ดีนะที่นายช่วย stop อ่า ไม่ stop ผมคือ Night Walker ผมจะไล่ล่าทุกคน ส่วนบอสเราปล่อยไปดีกว่า เราปล่อยนายไว้แล้วกัน อ่ะ ปล่อยบอกลา ไปละ มาแล้ว มาแล้ว จะสู้อีกเปล่า จะสู้อีกเปล่า จะสู้ไม่สู้ สู้ไหม เขาน่าจะกำลัง อุ้ย เฮ้ย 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 มีคน มีคนมาละ ก็ผลแสงคนเดิมนี่ สู้เหรอนายสู้เหรอ อ่าเรียบร้อย แตกเองนะ โอ้ทุกคนเขาแบบเขาสู้อ่ะมาผมเปิดเผ่าได้แล้วตอนเนี้ย อันนี้คือผมรู้สึกว่าเหมือนผมบั๊กนะทุกคนคือบางทีนกมันมาแต่บางทีนกมันก็ไม่มานะ อันนี้น่าจะบั๊กใช่ไหมครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ อันนี้คือผมงงมากเลย บางทีมันมีนกบางทีมันไม่มี ยังจะสู้ต่ออีกเหรอนาย จะสู้เปล่า จะสู้ไหม จะสู้ไหมเฮ้ยสู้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  สู้ก็สวยแล้วสิ ฮัตแห่งพระเจ้า อยู่ไหนละ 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 หนีไปไหนละ หนีไปไหนละ อยู่ตรงนี้เหรอ อืม โอล่า อืม โดนหมัดแมกมาจะได้สามคิวแล้วเนี่ย คนนี้ เอ้ย สู้ โอเค ผมพยายามตีให้มันโดนด้วยอย่างอื่นอยู่นะ ฮัตแห่งพระเจ้า โอ้โห โดนพลังกีตาร์เข้าไป อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วนาย นายไปไหน กงสายฟ้า ไม่โดน มัดก๊อต โอล่า สแปม อ้าว อ้าว คน คนนี้ผมฆ่า skill เดียวเลย สงสัยน่าจะเป็นแบบ นายเราอุตส่าห์ช่วยชีวิตนายจากบอสไว้นะ อุ้ย อยู่ไหนละ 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 โอ้ย ผม ผม ผมว่าผมตายแน่เลยรอบเนี้ย เออ แตกเรียบร้อยได้ค่าหัวมาอีกแล้วครับทุกคน คือนายจะสู้เราขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว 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 เริ่มค้าง เอ้ย ผลแมกมานี่ดีมากเลยนะทุกคน คือ damage เหมือนเขาปรับขึ้น ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เรียบร้อยบอสแตกแล้ว นาย นาย จะสู้ต่ออีกเหรอ เฮ้ย เขายังสู้ต่ออยู่เลยทุกคน เขาจะว่าเรา hack ไหม damage ขนาดนี้ กงสายฟ้า ฮัตแห่งพระเจ้า ปิ้วปิ้วปิ้ว โอล่า อยู่ไหนละ พลังมัดก๊อต กระสุน แมกมาลอยฟ้า โอ้ย เริ่มปิงแล้วตอนนี้ Volcanic Assault โอ้ ไม่โดน มาป่าแมกมา โดน โอล่า อุ้ย เติมนี้มี แปดจุดสี่ เอ็ม แต่ทำไมกางเกงเรามันเป็นเงี้ย เติมนี้น่าจะมีพวกบ้า พี พี อยู่เยอะนะทุกคน จากที่ผมดู นั่นไง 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 พูดไม่ทันขาดคำก็โผล่มาเลย แตก แตก นายจะต้องตาย โอ้โห ผลพระ ผมนี่เกลียดมากเลยพวกพระสแปมเมอร์เนี่ย นั่นไง สแปมจริงด้วย คือที่ผมไม่ชอบเพราะคือไม่ได้เพราะอะไรเลยนะ คือคือมันโกงอ่ะทุกคนคือมาไล่ตีเราเลยอะ damage ก็แรง โดน เอาไปกิน เอ้ย เผลอว่ามาผิดที่ อยู่นานแล้วเนี่ย แตกยัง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  เออ เรียบร้อยครับ ได้มาแปดพันเอ้ย ผลแมกมาใช้ได้นะเนี่ย ได้ค่าหัวมาอยู่ นะคนนี้สู้ครับ คนนี้สู้ อุ้ย แกคือคู่ซันใช่ไหม แตก ตาย ใช้เผ่าอะไรอะเผ่าสกายเหรอ รีเลือดเร็ว โอ้โห รีเลือดอย่างไว อืม โอล่า อุ้ย เอ้ย หมาป่าแมกมา ผมกลัวเข้าใกล้แล้วเขาแช่ผมอะ อืม รัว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 ดิ รัวเลย เอ้ย ไม่โดน เอ้ย อืม คือมันมันเล่นยากเหมือนกันนะผลเนี้ย อ่ะ เราโดนแช่แต่เราก็ knockback เข้าไปได้นะครับ เอาผมกด skill โดนเหมือนกันแต่ว่า อืม โดนโดนรีเลือดเร็วนะใช่ไหม แต่ผมว่าเผ่าสกายยังไม่โกงเท่าเผ่าเงือกนะ เผ่าเงือกมันอึดอึด อืม โดน ผลแมกมาเป็นผลที่ดีรอบด้านเลยนะทุกคน ทั้งการ พี พี แล้วก็การฟาร์ม การฟาร์มเนี่ยยิ่งดีเลย อืม อะ เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย เขาก็เปิด อือหือ เผ่านรกปะทะเผ่าสวรรค์ครับทุกคน เอาไปกิน อือหือ แกคือคู่ซันใช่ไหม ตายซะเถอะ เจ้าคู่ซัน แตก ไม่แตกอีก อือหือเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้โห โดนเขา combo จนตายอ่ะ เออ ไหนเราลองดูซิเขาพิมพ์อะไรหรือเปล่า จี จี เราดูซิว่าเขาเป็น toxic ไหม มาผมสู้อีกรอบค่ะทุกคน อือหือ นี่จะเข้ามาต่อยอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย เผ่า เผ่า เผ่านี้มันก็สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เราโดนสตันด้วย ตอนอยู่ใกล้ๆ อุ้ย อะ ยังโดนอีกเหรอ อ่า หลบ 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 หลบแบบดิจิตอล เผ่า เผ่าส่วนใหญ่คือต้องอยู่ไกลๆนะครับ หลายๆเผ่าเลยนะ อย่างเช่นแบบเผ่า เอ้า อะไรเนี่ย เผ่าเงือกก็ต้องอยู่ไกลนะคะ ไม่งั้นจะโดนพวกงูที่อยู่รอบๆ สตันนั่นไง ผมแตกแล้ว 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 อ้าว ยังไม่แตกอีก เวลาพูดว่าแตกทีไรทำไมมันยังรอด เอะ เฮ้ย คนนี้ใช่คนแปด แปด เอ็ม หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม คนนี้ใช่ คนนี้แปด เอ็ม โอ้ ไม่แปลกเลยครับพี่ผมชนะเขาไม่ได้อะ ที่แท้ แปด เอ็ม โอ้ย โอ้ย เมื่อไหร่เผ่าวีสี่เขาจะหมดเนี่ย ทีสิบหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องคอยอยู่ห่างเขาเหมือนกันนะ โอ้ย สตันเขาได้แต่ว่าผมก็โดนสตัน เฮ้ย เผ่าเขายังไม่หายอีกเหรอเนี่ย เอะ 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 เฮ้ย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 อือหือ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าอือ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเลือดเหลือนิดนึง เอ้ยเฮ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 ้ย เออโอเคโดน เฮ้ย เปิดเผาเปิดเผาวีสามไปด้วย โอเคสวยโดนครับโดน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  ผมต้องใช้ความสามารถของเผ่าให้เป็นประโยชน์มากที่สุด โดนไหมโดนไหมโดนไหมอืมไม่โดน เฮ้ยเขารีเลือดไวมากเลยทุกคน เอ้ย เอ้า นิดเดียวเองอะทุกคนเมื่อกี้คาบูชาผมยิงโดนแล้วนะอีกนิดนึงน่าจะชนะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ฟิกเกอร์ด้วยนะ โอเคนะไปนะ บ๊ายบาย กด sub ให้ผมด้วย